ผู้สาวก็จริงแต่หนูไม่เคยพาผู้ชายมารู้จักครอบครัวพ่อแม่ ไม่เคย
พ่อก็ไม่เคยพาผู้ชายมารู้จักพ่อกับแม่เหมือนกัน อะไร
ไม่จะบอกว่าไม่ได้บอกให้พ่อภูมิใจนะแต่จะบอกว่าเออก็ไม่ได้คิดว่าจะมาคบกับ พ่อแบบด้วยกัน
อืมอืมอืม
เรื่องความที่แบบผู้หญิงผู้ชายคบกันก็ยังไอ้นี่แล้วใช่ไหมแต่ความที่แบบ เขาเป็นซุปตาร์ด้วยค่ะทุกคน
เออตอนนั้นมันไม่ว่าซุปตาดอกอาจจะมีแบบว่ามีกระแสแน่เห็นอย่างก็คือเบิร์ด
ความเป็นซุปตาร์ด้วย
ทำอะไรก็เหมือนโมด เห็นอย่างก็คือ
แต่เอาจริงจังทำไมเราถึง ไม่เคยโพสต์ว่าเลิกกันไม่เคยโพสต์ว่าทะเลาะกันทุกคนสังเกตไหม เพราะ พี่ก้องบอกว่ายิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งเกลียดกัน ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งทำให้รู้ว่าอ๋อข้อดีข้อเสียอะไรเยอะแยะมากมายแต่ อยู่ยังไง เราอยู่กันด้วยความเข้าใจไม่ใช่เข้าใจว่าอ๋อมึงคนไม่ดีเหรอไม่ อันไหนที่ใครไม่ชอบอย่าทำ
เออ นั่น
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
เราไม่ชอบอะไรเราคืออย่าไปทำกับเขา แค่นั้นเอง
อันนี้รายการหนึ่งพี่อ้อยพี่ชอตป่ะ
ไม่เล่าให้ทุกคนฟังว่าเอ้ยเผื่อบางคนเขามีแฟนอะไรกันอยู่
ครับ การ ยุคก่อนนั่นยุคสมัยอีพ่ออีแม่เฮาน่ะ
อืม
พ่อแม่เฮานั่นคือเพิ่นผัวเดียวเมียเดียวเพราะว่า
เออพ่อแม่เบล
การเดินทาง
พ่อแม่เบลก็ผัวเดียวเมียเดียวพ่อแม่พี่ก้องก็ผัวเดียวเมียเดียว
การเดินทางครับ การเดินทางการสื่อสารมันยากบ่คือคู่มือนี่
มันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันไม่มีสิ่งล่อ
เออมันแม่นว่ากิ้งกลางมา กิ้งกลางมาคุยขึ้นหีขึ้นมานัดสี่กันล่ะ มันง่าย มันง่ายต่อการที่สิ การเป็นครอบเป็นครัวมัน
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าไม่ใช่
แต่
ก็
ก็ต้องเลิกลากันนะทุกคน
เลิกลามัน
บวชบ่ให้ซึกแต่งงานบ่ให้เลิกมันบ่มีนะครับบ่แม่นว่าให้พี่น้องกำลังใช้ชีวิตอยู่กับผัวกับเมียแล้วไอ้ก้องเราบอกว่าผัวเดียวเมียเดียวมันดีดีหมายถึงว่ามันก็ต้องส่งเสริมกันเด้ส่งเสริมกันบางคนเนี่ยใช้ชีวิตบ่ดีมาโดยตลอดพอเจอคู่ครองที่ดีเฮ็ดให้เจ้าของเปลี่ยนได้นี่แหละคือความพอดี
พี่ก้องไม่ได้ดี100%นะทุกคนเป็นผู้ชายดำปื๊ดที่พี่ก้องเคยบอกมาเพราะว่าเขา
ใช่ ดำปีเลย
แต่เขาเคยไม่ดีเขาเคยดำแต่เขาไม่ได้ดำตลอดไปเขาพยายามอาบน้ำ ชะล้างตัวเองไม่ได้พยายามเพื่อที่ตัวเองดูดีขึ้นแต่อันไหนที่มันเป็นบทเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยแกก็จะแบบ แต่โดยปกติพี่ก้องเขาเป็นคนน่ารักนะคะเขาเป็นคนรักครอบครัวมาก
อันที่เด็กน้อยมาหานี่บ่แม่นว่าเก่งกว่าเขาเลยครับคือซั่วกว่าเขาผมนะ
ๆทำไร
ผมมาซั่วกว่าเขาแล้วความไม่ดีที่ผมทำมาน่ะมันมีผลกระทบอย่างไรกับชีวิตเนี่ยผมก็เลยต้องกันน้องๆผมไว้เพื่อไม่ให้เขาอ่ะต้องมาเจอวิบากเหมือนผมเจอวิบากกรรมเหมือนผมหรือเจอเรื่องราวที่กำลังมีชีวิตที่ไปได้ สวยแล้วพอไปทำเรื่องนี้มันจะทำให้ชีวิตมันแย่ลงเสียเขาก็ไปกันเด็กน้อยไว้นะครับบ่แม่นว่าดีกว่าเขาหรือเก่งกว่าเขา
พี่ก้องไม่ได้เก่งกว่าเขานะคะแค่ไปเจอมาก่อนแล้วไม่อยากให้น้อง
ชั่วกว่าเขา
เจ็บปวด
อืม
ไม่อยากให้อุ๊ยมึงข้างหน้าแม่งมีบ่อน้ำนะเท้าเลอะมึงอย่าเดินไปนะมึงต้องไปทางนี้แค่นั้นเองค่ะที่เวลาเราอยู่กับน้องๆของเราเราไม่ใช่บอกว่ากูแม่งเจ๋งว่ะมึงเดินตามกูมาเว้ยไม่
แม่นประมาณ เออบอกเลยบอกเลย
พี่ก้องมันไปเปื้อนโคลนตรงนั้นมาแล้วจ้ะมันก็เลยเดินกลับมาบอกน้องๆว่า
อย่าไปนะ
อย่าไปนะมันเปื้อนไปทางนี้ดีกว่า
กูหลงทาง อืม
เฮ้ยทางนี้แม่งดีมีเห็ดไปเก็บเห็ดกันมันสวยไปปะเราไปกันเนี่ยเราจะเป็นแบบนี้ เราไม่มีผลประโยชน์ค่ะทุกคนน้องๆคนไหนก็แล้วแต่เพราะว่าเรารวยอยู่แล้วเราไม่ได้เดือดร้อน
ผมเป็นนักร้องในยุคที่ เฮ็ดงานแล้วได้เงิน แล้วก็ ผมวางแผนการใช้ชีวิตเรื่องการเงินนี่อย่างดีเลยพี่น้อง เงินไม่ได้น้อยๆนะ เงินค่า YouTube เงินพรีเซนเตอร์ เงินค่างานที่ไม่ต้องแบ่งใครพรีเซนเตอร์ไม่ต้องแบ่งใคร YouTube ไม่ต้องแบ่งใคร
เชียร์แล้วพี่ก้องแกะผิด
ไม่ยืมครับหากันเองครับ แล้วผมสิบอกเด้อ แฟนๆที่แบบ ไปยืมหนี้นอกระบบนู่นไปนั่นไปนี่นะ คุณ ต้องได้รับบทเรียนก่อนที่คุณจะ มาขอผู้อื่นบ่แม่นว่าผมบ่อยากให้ในข้อความผมมีหยังแต่ละมื้อ ชีวิตเหลวแหลกมาก ชีวิตล้มเหลวมากจากการไปยืมเงินหนี้นอกระบบบทเรียนครับ สร้างอะไรก็รับนั้น นั่นคือกรรมนะครับกรรมการกระทำ ต่างคน ต่างภาระเนาะ
แต่ถ้าให้แนะนำเนาะคนที่กำลังประสบปัญหาหนักๆค่อยๆแก้บางทีเราแบบยิ่งพยายามไปยิ่งดูตลก
ค่อยๆแก้
มันจะเป็นช่วงชีวิต
คือว่านั่นล่ะแค่ขาชีวิตขาลงอ่ะเฮ็ดจังไดก็ลง
ที่จังได้กับคนก็หายก็ว่า
ไฮโลถ้ามันสิออกต่ำอ่ะแทงต่ำอยู่60ตามันก็ออกต่ำ ว่าเฮ้ยกูแทงต่ำไปเรื่อยๆมึงลองกำเงินไว้ในมือ60ตาที่มึงสิเสียไป ก็ไม่ต้องเสีย ทำไมคุยเครียดจัง
ไม่ได้เครียดอันนี้โหมดสาระนะ
หมดสาระหมดสาระ
โหมดที่แนะเอ้ยปกติเวลาน้องๆมาเราก็คุยอะไรประมาณนี้คุยธรรมะ
จริงๆเด็กๆเด็กๆมามันเจอเราแต่เวอร์ชันนี้ไงแต่เป็นแฟนๆเนี่ยก็จะมีแบบเป็นเวอร์ชันแบบ
อ๋อเขาไม่เคยรู้ว่า
นักแสดงใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วพี่ก้อง feel นี้นะคะถ้าเวลาน้องๆมาหาที่บ้าน
หรืออยู่กับครอบครัวอยู่กับ
แล้ว
คนในครอบครัวไม่งั้นผมก็เป็นผู้นำเขาไม่ได้ครับผมมีพนักงานที่คาเฟ่ พนักงานบริษัทน้องเบลกับทำกับพนักงานผมนั่นแหละ ในเมื่อ มันอยู่ในอาณาไอ้แล้วไหนจะ นักดนตรีอีก
นะ
ก็รวมๆแล้วเป็นร้อยชีวิต คนคนหนึ่งที่จะคุมคนเป็นร้อยคนด้วยไม่ใช่ว่าคุมด้วยความที่เขา กลัวเขาเลยเนี่ยไม่ดี
ไม่เขา
ทำให้เขาเกรงใจทำให้เขาเกรง มันเลยกับสิ่งนี้มันก็จะมีมุมของผมนั่นแหละจริงๆแล้วด้วยวัยด้วยแหละ38 39ปี
แต่บางคนเขาคิดว่าแบบเวลาเราออกบ้านไปเขาตลกไง
ตลกตลกแหละจริงๆเป็นคนตลกอารมณ์ดีเป็นคนใจดีเป็นคน
ต้องเป็นตลก
เซนซิทีฟ
บางคนถามพี่ก้องตลกบ้าบอคอแตก แบบนี้ทั้งวันแล้วก็จริง
โอ้
ก็จริงแต่เวลาเขา นิ่งๆก็คือเขาต้องวาดไปวาดรูปอะไรอย่างนี้ บางที คนไม่ค่อยเห็นมุมจริงๆพี่ก้องถ้าเราถ่าย vlog เนาะทุกคนก็จะเห็นแต่ทุกคนอะเห็นในมุมที่แบบ หยาบๆรุนโลงซะส่วนมาก
มุมดื้อ มุมดื้อมุมแบบ
อืม
ยิ่งช่วงงานเฟสอะผมต้องคุมคนเป็นพันนะทีมงานนะ ทีมงานเป็นพันคนเด็ก หน้าตั๋ว ไฟสังกะสีไฟเวที กาด โอ้ยหลายอย่าง หลายอย่างต้องคุมกับเจ้าให้ได้
ทุกวันนี้ก็เริ่มทำงานเฟซแล้วนะคะทุกคน
ครับ
ทำงานเฟซกัน
รายได้หลักๆผมมาจาก ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นการจัดงานคอนเสิร์ต festival ครับ รายได้ ปี แรกปี2ปี3เนี่ย ก็มันได้ไม่เยอะปีแรก ขาดทุนน้อย ปีแรกขาดทุนหลักแสน ปี2ได้กำไรมา2 ล้าน
ใดๆก็ บางที เวลาเราตอบแทนสังคมเนาะมันเหมือนว่าเฮ้ย
อืมอืม
เหมือนสวมบทเป็นคนดี
อืม
พี่ก้องเป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไรไหมมันแบบ
เป็นตั้งแต่สมัยนักเรียนแต่ว่าหามีหน่อยให้หน่อย
สมัยนู่นเนาะน้ำท่วมสกลปิดหน้าปิดตากันอยู่สองคน
บักไข่เจียว
สองคน
ไปเล่นหนังเรื่องนายไข่เจียวเสี่ยวตอร์ปิโดได้เงินมา1,700,000 บาท
เฮ้ยล้านถึงบ่ บ่แม่นได้700,000หนึ่งบ่ตอนนั้น
เงินอย่างอีกว่าล้านหนึ่งวะ แต่ว่าหัวจะเบิดเงินส่วนตัวน่ะ
พรีเซนเอตำมั่วค่ะ
อ๋อพรีเซนเตอร์ตำมั่ว
น้ำปลาร้าตำมั่ว
พี่น้องก็กินประกับตำมั่ว กลับไปบ้านเจ้าของ น่าจะเป็นครั้งแรกที่ เอาเงินส่วนตัวมาทำไม่บ่เอิ้นว่ามาทำบุญมาเขาเอิ้นว่ามาใช้จ่ายในสิ่งที่เราอยากจะทำ หลังจากนั้นมากรู้สึกว่า ดีจังสละทรัพย์ มันก็เฮ็ดให้เรารู้สึกแบบ บ่ยึดติดกับมันได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะไม่ใช่ว่าไม่ชอบเงินนะชอบนะที่ทำงานทุกวันนี้ก็หาเงินนะ ปิดคำเชิญไปเลย ว่าไปพี่น้องฟังครับผมไม่ได้ซีเรียสกันหรอก ว่าไปพี่กับน้องฟัง
ดีใจมากทุกคนเวลาเบลกับพี่ก้องออกบ้านน่ะไม่ต้องเกรงใจนะคะเรียกถ่ายรูปได้เลยเพราะว่า
ใช่ ผม friendly มากผมเป็นคน
โอเคโอเคถ้าตอนไหนเรารีบเราจะบอกทุกคนเอง
friendly มาก ใช่
ถ้าเรารีบเดี๋ยวเราจะบอกทุกคนเองบางทีแบบจะตกเครื่องแล้วอีก5 นาที landing อะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
แลน
เออเราก็ต้องวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเราแบบไปออกบ้านอ่ะถ้าไปเจอเราข้างนอกนะ
เออ
ไม่ต้องแบบ
อืม
เดินเข้ามาเลยเรียกเลยเรียกเลย
เดินมาเลย
เรียกได้เลย เพราะว่า มันแปลกนะถ้าเกิดเราออกจากบ้านอันนี้เฮียโนตสอนมาถ้าออกจากบ้านแล้วไม่มีใครเรียกไม่มีใครถ่ายรูปนี่คือ
อืม เออแปลกแสดงว่า
รู้สึก ไม่ชิน
บ่แม่นแล้ว เดินเลยพี่น้อง
อืมถ้าเฝ้าสิบอกถ้าบ่เฝ้าสิ
แต่คู่มือนี่ก็ยังจิ้มอยู่ครับจิ้มเลือกที่เขาลำบากจริงๆลำบากด้วยการสู้เขาพยายามแล้วแต่มันไม่ไหว ก็พาเขากลับบ้านไม่รู้กี่เคส
อาจจะ
แต่ส่วนมากเจอแต่ เคส เงินเดือนออกไม่เห็นงานก่อสร้างเงินเดือนเงินวีกออกพันสล็อตเงินเบิด บ่มีเงินกินข้าว แล้วแต่นะตายเลย กูบ่งึดคนแบบนั้น
แล้ว แต่ละเคสไม่ใช่ว่าเบลกับพี่ก้องช่วยคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะทุกคนขึ้นอยู่กับ
อืม
ความแบบไปติ๊กในใจอะไรสักอย่างเราค่อยได้ช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ เพิ่นก็ต้องมีบารมีบุญเก่าเพิ่น
ถามว่า
ที่เขาเห็นหน้าแล้วเขาเอ็นดูไหมอยากซอย
ใช่คือแบบพี่เบลพี่ก้อง วัดคนที่การช่วยเหลือตรงไหนไม่มีค่ะมันเป็นความรู้สึกล้วนๆณขณะนั้นที่เราได้รู้ได้เห็นได้อ่าน
อืม ถ้าโพสต์แสดงว่าเอาเงินคนอื่นมาทำ เงินคนอื่นหมายถึงว่าเงินแฟนเพลงเงินหน้าเวทีเงินบริจาคถ้าโพสต์ แต่ที่บ่เห็นโพสต์ แสดงว่าเงินเจ้าของ
นี่ไงเนี่ยอ๋อเที่ยงคืน
เที่ยงคืนครึ่ง กลับไปช่วยน้ำท่วมอุตรดิตถ์บอกครับโอ้ยไม่ได้ไปครับมีงานทุกวัน
เป็นเดือนเลยค่ะ
ส่งกำลังใจนะครับส่งกำลังใจอีกอย่างถ้าน้ำเชี่ยวอย่างนั้นน่ะ
เราก็เข้าไปเป็นภาระ
ผมไม่เป็นภาระ
เจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่ทำงาน
ให้คนที่เขา มีความเชี่ยวชาญ ครับ ถ้ามันนักแห้งคือจังเมืองน่านในสีเขาสามารถเข้าไปเยียวยาได้
เราเยียวยา
ครับ
ทำแบบที่เราถนัดนะคะทุกคน ที่จ่ายคอนเสิร์ตนี่คือตามความถนัดของเราถ้าจะให้เราไปขี่เรือ
ว่าแม่น
ไม่ work เพราะเราขี่บ่เป็น
งั้นน้ำไหลเชี่ยวๆผมมาแล้วครับทุกคนผมมาช่วยทุกคนครับผมทุกคนครับทุกคนครับเรียก
ขี่ แม่
กู้ภัยแล้วครับเรือผมหมดแล้วครับผมโอ้ผม
เขาเจ้ากวดน้ำออกจากบ้านเขาเจ้าได้ขับเรือเข้าไปน้ำเสียดเข้าบ้านเขาเจ้า
น้ำเฟียดเข้าบ้านเขาอีก
ชิบหาย
เจอมาเบิดละหน้างาน
มีเยอะแยะ
พาเด็กน้อยไปซอย พี่น้องน้ำท่วม ขี่เจ็ตสกีแห้งน้ำฟัดกับเพื่อนเขามุนกว่าเก่า
ถ้าใครที่รู้สึกลำบากตอนนี้นะคะ
ลำบากเลย
ลอง ลอง ลอง
กูก็ลำบาก
พ่อมีคำแนะนำหนึ่งถ้าตอนนี้คือแบบ รู้สึกที่แบบว่า เอาจังไหนต่อวะกับชีวิตของมืออื่นนี่
ห้ามตาย ห้ามตายด้วยครับ ถ้าตายทุกอย่างจบ ห้ามตาย
ตะวันโผล่ขึ้นวันใหม่ ก็หายใจต่อ
หิวแหละมันก็จะหิวแบบเท่ๆแหละคำว่า ผมเป็นคนที่จดจำบุญคุณคนมากๆเลยครับ ใครมีบุญคุณต่อผมเนี่ย ผมจดจำแล้วก็ผมก็ ดูแลเขาในสิ่งที่เขาควรจะได้รับกลับคืน มันไม่ผู้ใดสมหวังทุกอย่างหรอกนะ ถึงสิบอกว่าผมมันก็เบ้าได้แล้วเจ้าของมีแล้วห่วย <laughs> กู ตายคืนนี่มันจะเถื่อได้พี่น้องเลย อันทุกเรื่องที่ไปเว่าน้ำรายการนะ มันก็เบ้าคือเพิ่นแล้วเจ้าของดังเหรอแต่งขึ้นเหรอ มันบ่ แต่กระทั่งมันท้อทุกข์หันเก็บไว้กับเจ้าของ คันซุกก็แช่ให้หมู่ฟังก็ได้ มึงผู้ใดบ่ทุกข์ดอก เด้อพี่น้องเด้อ มันมีทางแก้นั่นคันฮักเจ้าของอีหลีนั่นน่ะ ส่วนมากมนุษย์น่ะมันจะบ่ค่อยฮักเจ้าของดอก
หนูชอบพ่อโค้ดคำนี้ เราจะสงสารตัวเองก่อนเสมอ
ก็ลองคิดเบิ่งว่า บ่กล้าปล่อยเจ้าของตายดอกขนาดไปสร้างภาระหนี้สินมา ยังมาคอยกูไปใช้หนี้ทั้งที่กูบ่จักแม่งเป็นไผ
จักรวาลมันกว้างก็จริง
อืม
แต่เราใช้ชีวิตเองไม่มีใครมา ป้อนข้าวเรา เราอยากทำอะไรเราก็ ทำไปเถอะ พี่ก้องดันทุลังทำงานเฟสมากนะคะทุกคนมีแต่คนเตือน มันไม่ได้จริงหนึ่งสถานที่สองความรู้ความสามารถสามเงินทุนเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นตอนที่เริ่มทำสี่มีแค่ใจ แล้วก็ บริวารที่ พร้อมจะช่วยอยู่ข้างๆเขา มีแค่นี้มีเนื้อแท้ที่จะให้ทุกคนเห็นว่ามันคือความจริงทุกคนไปเห็นมันคือความจริงความจริงที่ห้องน้ำมันไม่สะดวกสบายนะความจริงที่เฮ้ยมันมีแต่ขวยมดแดงนะระวังเท้าด้วยผู้โดยเอ๋ยมาความจริงที่ไม่มีที่พักเยอะนะความจริงที่มันหนาวมากเลยความจริงที่ลำบากมากเลยความจริงที่
เออ
อยู่ใกล้ๆระยะ5 กิโลเมตร
คนอื่น
เลย
งานเฟซผมที่พี่น้องเล่าถึงเพราะผมขายความจริง ชีวิตผมที่ผมยังพอสิยืนหยัดอยู่ได้ ในวงการยังได้เฮ็ดงานได้เพราะผมอยู่ด้วยความจริงความจริงหมายถึงว่าหยัง บ่ได้วางบทให้เจ้าของว่าเจ้าของมันเป็นจังซั่นจังซี่บ่ได้วางบทว่าดนตรีต้องเป็นจังซั่นทุกอย่างมันเลียวหมด มันเลียวหมดมันคือความจริงทั้งหมดนะ น้ำบ่ไหลก็คือน้ำบ่ไหลอีหลี
แล้วความโชคดีของเราก็คือมีความจริงที่มีแฟนเพลงก็เป็นความจริงเหมือนกัน
อืม
แฟนเพลงที่มีความจริงที่
มีตัวตนจริง
กูรับได้ค่ะกูอยากไปกูอยากรู้คือกันความจริงมันเป็นแบบอ๋อพอไปแล้วสัมผัสความจริงตลกเหมือนกับ
อืม
เฮ้ยแปลกมากเป็นงาน festival ที่เก็บของมีค่าแล้วเอามากองรวมกันพองานจบให้ทางเราประกาศตามหาเจ้าของเฉยเลย
สร้อยทองแหวนเพชร หล่น
อะไรนะ
ในงานเฟสติวัลโทรศัพท์
โทรศัพท์กล้องอะไรเงี้ย GoPro กระเป๋าตังค์แล้วมีตังค์อะไรเงี้ย เงินที่ไม่ได้มีเขียนว่าเป็นใครเป็นเจ้าของอ่ะก็มีแล้วไม่รู้อะไรก็เอาไปวัดเลย
มันเป็นความรู้สึกของคน
ตลกมาก
เป็นคน2-3 หมื่นที่เขารู้สึกว่าพวกเขาเจ้าเป็นญาติกันแล้วไปเจอกันเพราะของญาติเฮียเรามันต้องเอาไปคืน คือมันแปลกใจมาก สร้อยทองอย่างเงี้ยสร้อยทองอย่างเงี้ยสร้อยคอเนี่ยบาทหนึ่ง2 บาท เอาไปไว้อยู่คาเฟ่หลังจากงานแล้วอะครับ
รองเท้าก็ยังเก็บไปแจก
ตุ้มหูเป็นแสนน่ะ ตุ้มหูเนี่ยพวกตุ้มหูแพงๆอ่ะ
กุญแจรถแน
เออ่
อหยังแน่
เอาไปไว้ในคาเฟ่แล้วประกาศหา
บัตรประชาชนก็หลายใบค่ะ
สุดท้ายแล้วกลับกลายว่าในกลุ่มเขาอะ ในกลุ่มมันห้วยไร่เฟส
อืม
500,000 คน 500,000 คนพี่น้อง ทั้งที่ไปเนี่ยบ่ไปเนี่ยแต่กลายเป็นแบบว่าเอ้ยเป็นครอบครัวเดียวกัน
โอเคมันอาจจะมีแบบ คนที่มีปัญหากับคนไม่มีปัญหาแต่ส่วนมากอะ เรามีความโชคดีที่แบบ
คนมีปัญหากูคืนบัตรเบิดแล้วตั้งแต่เนี่ยบ่ให้เข้าไปแต่ในงาน แฟนคลับแท็กซิก toxic เนี่ย บ่แม่น father mother กูบ่ต้องการให้คนทั้งโลกฮักกูหรอกกูแค่ต้องการคนที่อาศัยอยู่กับโลกได้อย่างพอดีอะลงตัว มาอยู่ร่วมกันผมก็ขึ้นในเพิ่น ผมก็ขึ้นในเพิ่นก็ขึ้นตังเพิ่น
ไม่เรากำลังชื่นชมแฟนเพลงเรา มากๆเข้าใจ หนู
แต่นั่นน่ะไม่พ่อกำลังบอกให้ฟังว่าเขาชื่นชมแฟนเพลงเขาที่เพิ่นอยู่ดีแล้วเพราะฉะนั้นเขาบ่ต้องเปิดโอกาสให้คน toxic เข้ามาทำลายแฟนเพลงเขาในบรรยากาศในตรงนั้น
เอามันด่ามึงตัว
ไว้ถือกูดาวแล้วกูมาสิเงือกเนาะ
กูที่สางมึงแล้ว ลองดูล่ะ
สร้างบรรยากาศก็ดีกู ไล่ยอมเบิดเหรอผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เขาเป็นหมาเหรอ
<laughs> หมาว่อแม่ว่อเนาะ ดีครับไปรถ
อยากให้ทุกคนมาเที่ยวงานเฟส
คือต้องเป็นคนที่เคยไปแหละเขาถึงจะสัมผัสและรู้
หนูรู้เลยว่า อมยิ้มรอแน่นอนแม้กระทั่งเพื่อนฝูงเราที่แบบ
ตอนนี้สิ่งที่เตรียมไว้รอแฟนๆอ่ะเราอมยิ้มรอแล้วว่าอยากให้ถึงวันนั้น
จริง
เร็วๆจังเลย
ทุกคนต้องไปให้ทันนะคะตอนเปิดประตูอ่ะเพราะว่าเบลกับพี่ก้องแล้วก็พี่ก้องและของเพื่อนน้องๆพี่ๆน้องๆของเขาก็คือไปยืนรอทุกคนอยู่ข้างใน งานเฟสที่รอประตู
ครับ
เปิดประตูเวลา เขาพร้อมกันแล้วเดินเข้ามาเจ้าของงานไปรอรับ
มีที่ไหนงานเฟสที่ ศิลปินใน line up เจ้าของงาน คือเดินเสิร์ฟแฟนเพลงคือ มึงมาน่ะมึงได้ถ่ายรูปกับทั้งกูเบิดทุกคน มึงเลือกถ่ายเลยมุมไหนถ่ายเสร็จแล้วซึ่งกูแบบเปลี่ยนสูทขึ้นร้องเพลงมึงฟังแล้วลงมากับมาถ่ายกินเหล้าน้ำสูต่อ มันมีมองไหนบ้างอ่ะ
เพราะว่าแต่ละคนมาแบบไกลมาก แล้วที่ของเรามันห่างจากสนามบินเป็นชั่วโมงเลยนะทุกคน
เดินทางยาก
การเดินทางมันไม่ได้อำนวยความสะดวกอะไรเลยมันรู้สึกแบบฮะ มีงานแบบนี้อยู่นี่บอกมันตลกมากทุกครั้งที่ เริ่มตั้งเวทีเบลจะนึกถึงบรรยากาศที่แบบว่าเชี่ย แม่งจริงเหรอวะอย่างเงี้ย ตลอดเวลา ตลอดเวลาจริงๆ แล้วที่สำคัญเราต้องขอบคุณทีมงานเราแบบทุกคนทุกแผนก
ไปงานไหลเรือไฟบ่ครับไม่ได้ไปครับ นครพนมเจอกันวันที่30 ธันวา เกือบเข้าดาว พอรับใกล้บ้าน
ช่วงนั้นจะรับใกล้บ้านค่ะช่วงต้นมกราก็จะรับใกล้บ้านเพราะว่าเราเริ่มแบบ ปรับพื้นที่
ผมถามเรื่องยาสีฟันมันดีแท้บ่
ดี
แต่ผู้มัก
ดี เออก็แล้วแต่คนชอบแต่สำหรับหนูดีนะ
ดีสำหรับผมก็ดี
แต่หนูแนะนำเลยว่า
เพราะว่าเพิ่นให้เงินผมหลายล้าน
เวลาเราแปรงฟันอ่ะเราต้องแปรงลิ้นด้วย แปรงลิ้นแล้วก็ถ่มออกแปรงลิ้นแล้วก็ถ่มออกแล้วที่สำคัญอ่ะเราเป็นคนชอบกินกระเทียมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมัน เวลาแปรงฟันเฉยๆบ้วนปากมันไม่ออกนะมันจะมีความกลิ่นกระเทียมเหม็นๆในลมหายใจแต่ยาสีฟันอันเนี้ยอันนี้คือใช้มาปีที่เข้าปีที่สอง
ครับ
กลิ่นกระเทียมอ่ะทุกคน
กาดไอ้กล้องผู้เก่าบ่จ้ะ บัวครับ
ไม่รู้
กูยกกาดเลยเนี่ยเขาเอื้นว่าดากาด
ดีไม่อยากให้มีกาดประจำตัวเราด้วยซ้ำเพราะว่า
บางคนนะกูบอกเลยว่าปีที่แล้วกูผิดหวังกับกาดมาก
ยานเขาเจ้ามอง ยานเขาเจ้ามองเขามาแล้วรู้สึกแบบ ไม่กล้าเข้าใกล้
เราหากาดมาเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับแฟนๆกับกลายว่ากาดสร้างความน่ารำคาญให้กับแฟนๆเราปีนี้ก็เลยเปลี่ยน
กลัว
เราจะใช้เด็ก หล่อสาวสวย
ชื่อว่ากาด
บอกกาดเอิ้นว่า กรวด คือเราจะใช้เด็กเรียนการโรงแรม มารักษาความปลอดภัย งานกูไม่ได้ตีกันดอก
ด้วยความสุภาพแต่กาดก็มีค่ะกาดที่
กาดคือตรวจทางเข้า10-20 นายบ่แม่นมึงวะปีที่แล้วกาด200 นาย กูห้ามนักท่องเที่ยวสูบยากาดสูบยาทวนๆบางคนนะ กาดบางคนสูบยาทวนๆกูก็จะตีนยัดเอา เปลืองเงินฟรี แล้วเสียใจมาก กินเหล้าไปที่นี่ เพราะฉะนั้นปีนี้ ผมจะคัดเอง ปีที่แล้วไว้ใจเอิญมาให้พี่น้องได้นั่นสุดท้ายแล้ว บรรยากาศภาระสุดคือกาดบางคน ซึ่งเป็นจำนวนมากปีที่แล้ว ปีนี้เอาได้หน่อยการโรงแรมงามๆสวยๆรอๆพี่ครับ กรุณาเรื่องเก้าอี้ผมหน่อยได้ไหมครับ มันรอไงมันยกเก้าอี้มัน
ส่วนมาก กาดที่จะ
บ่บาปน้องเข้มแข็งแค่บริการประจำตัวเท่านั้นไม่ได้ เข้มแข็งหูขี่กูนี่ สู้คอดแฟนเพลงกูศูนย์มาสั่นเมื่อนกูได้เอื้อนไปอบรม
ไม่หรอกเขาก็อาจจะโดนแบบคำสั่ง
ไม่แม่พอรู้สึกว่ามันควรจะมีวิจารณญาณนะ คือกูเนี่ยหาวิธีการทุกอย่างเพื่อที่เสื้อเนี่ยแฟนเพลงนี่มาหา แต่กาดเนี่ย ผัดพักเขาออกซึ่งพ่อก็บอกแล้วว่าไอ้พี่ไม่ต้องทำครับไม่ต้องทำครับตกลงกูจ้างมันมาเพื่อเป็นภาระต้นนี่วะ พี่น้องครับรักษาความปลอดภัยหมายถึงรักษาความปลอดภัยได้ครับเพราะมันรักษาความวุ่นวายพี่น้องกาดเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้แต่เป็นแนวทางในการเฮ็ดงาน
บอสุแฟนเพลงเนาะ
บ่สุขเลย มันต้องมีความเท่นี่แหละคือการรักษาความปลอดภัยเขาทำให้เขาอุ่นใจไม่ได้ทำให้เขากลัว แฟนเพลงว่าโอ๊ยขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยเขาแลนมากครับมากกับโอเคครับเดี๋ยวพี่ก้องเลยแป๊บนึงมันมีวิธีการเล่านั่นแหละเพราะนั่นกระซ้างมันดอกมันเป็นถือว่าเป็นบทเรียนผมว่า ผมอ่ะบอกควรมี กาด ผมควร
ที่ทุกคนเห็น
กอดทุกคนที่เขาเดินทางไกลมาหาผมอ่ะ
ที่ทุกคนเห็นตามงานขอบคุณครับที่ทุกคนเห็นตามงานที่เวลาเรามีการ์ดขนาบอะ คือเป็นของงานนะคะเราไม่
ผมไม่ได้ร้องขอเลยผมแม่งโคตรแบบ
แต่เราจะมีการ์ดเขาเรียกว่าอะไร backstage สำหรับในวงเพื่อ ป้องกันแบบว่าเผื่อมีอันตรายอะไรเฉยๆเวลาเซตจะล้มจะแบบ
ที่บอกนี่บ่แม่นบ่ให้เพิ่นได้ครับกาดผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็หลาย
โอ้ไร้นานเหรอ มีอะไรอะ
แมนครับเขามาแต่ต่างจังหวัดไกลๆก็ให้เพิ่นได้ใกล้ได้หยังครับเพิ่นบ่ได้มีหยังแบบวุ่นวายขนาดนั้นถือว่าเป็นบทเรียนผมแล้วกันครับปีที่แล้วผมก็ได้แต่ว่าอบรมทีมงานไปแล้วล่ะครับหลังบ้านเพื่อจะให้เห็นว่า งานผมต้องเต็มไปด้วยความสุขทุกคนพูดคุยกันได้
ที่
แฟนคลับ toxic เชิญออกแฟนคลับ toxic ตั้งแต่ซื้อบัตร ขอบัตรคืนแล้วก็ให้เขา